ต้อนรับเข้าสู่ร้านรองเท้าโอโซนนะครับกับการรีวิวสินค้าขายดีนะครับวันนี้แบรนด์ที่เรามานำเสนอกันก็คือแบรนด์ของ KITO นะครับสัญลักษณ์ตัว K ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นรุ่นขายดีของ KITO ตัวหนึ่งที่ทำออกมาแล้วตอบโจทย์กับผู้ใส่มากๆนะครับหน้านี้เราอาจจะไม่คุ้นนะแต่ว่าทรงนี้ อารมณ์ประมาณนี้นะครับโดยพื้นประมาณนี้นะฮะมีหลายหน้ามากๆแล้วก็ขายดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นรองเท้า KITO Dance ซึ่ง KITO Dance เนี่ยก็จะมีรุ่นที่เป็นรหัสย่อยเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับอันนี้คือรุ่น AH 46 นะครับจะมี M กับ W นะครับก็คือมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้เพราะเขาทำมาตั้งแต่เบอร์เล็กสุดยันเบอร์ใหญ่สุดเลยนะครับ เรามาดูกันก่อนนะฮะเดี๋ยว dolly หน้าให้ดูกันก่อนว่ามันดีมันเด่นยังไงนะครับอันนี้คือลักษณะของหน้านะครับพื้น ปึ๊บรอบตัวนะครับแล้วก็พื้นด้านล่างนะครับ เรามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับหน้าตัวนี้เนี่ยหน้าตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่าจะมีความโฉบเฉี่ยวนะคล้ายๆอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับ Supreme นะก็ต้องบอกว่ามีความวัยรุ่นอยู่นิดหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้นะครับแต่ต้องบอกว่านี่มันไม่ใช่ลายแบบปั๊มลงไปนะครับเป็นลายจริงๆเลยปรับได้จริงๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ช่วยให้หน้าตรงนี้มันขยายหรือว่า กระชับลงหรือใหญ่ขึ้นได้เลยนะครับเป็นแค่ลายสวยงามเฉยๆนะครับส่วนตรงนี้นะฮะหน้าตรงนี้เนี่ย upper ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาผลิตจาก EVA ขึ้นรูปนะครับทำเป็นแผ่นขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยซับด้วยวัสดุที่เป็นผ้าอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็คือมันจะมีผ้าตรงนี้ทำให้มันมีความนุ่มเนี่ยเพิ่มขึ้นเวลาที่ใส่เข้าไปนะครับแต่เขาเคลมว่ายี่ห้อนี้เขาเคลมว่าตรงนี้นะฮะไม่อมน้ำนะครับก็คือว่าสามารถที่จะแห้งเร็วได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีกลิ่นอับเขาเคลมมาว่าอย่างนี้นะแต่ต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นใหม่นิดนึงนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทิ้งกลิ่นอับไว้หรือเปล่านะครับส่วนหูเนี่ยเขาใช้เป็นลักษณะเหมือนเป็นการแปะนะครับ ไม่ได้สอดเข้าไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ทะลุออกมารุ่นนี้เป็นการแปะนะครับแต่ต้องบอกว่า เขาใช้กาวก็จริงแต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของกาวต้องบอกว่ารุ่นนี้โดนน้ำลุยน้ำได้เต็มที่นะครับเต็ม steam เลยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เด่นของเขานะครับก็คือพื้นตรงนี้นะครับ โค้งงอได้นะครับมีความยืดหยุ่นสูงมากเพราะเขาทำจากวัสดุที่เรียกว่าไฟลอนแน่นอนนะครับก็มีหลายเกรดอีกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นไฟลอนที่ค่อนข้างเกรดดีนะครับก็คือเนื้อเนี่ยมีความนิ่มเนี่ยสูงนะครับคือรองรับน้ำหนักเนี่ยได้ดีเลยนะครับแล้วเราจะเห็นว่าถ้าเราสังเกตดีๆพื้นด้านในเนี่ยเขาจะทำทรงเหมือนกับ รองรับความโค้งเว้าของทรงเท้าเรานะครับก็คือเข้าไปเนี่ยมันก็จะโอบเท้าเรา แบบรองรับกับเท้าเราพอดีนะครับต้องบอกว่ามันเป็นเชิงสุขภาพนิดนึงนะครับด้วยแล้วก็พื้นใต้ล่างเนี่ยตรงนี้ก็เป็นวัสดุไฟลอนเหมือนกันนะครับ มันจะมีชั้นของมันนะนิดนึงแต่ว่ามันก็ดูเป็นเนื้อเดียวกันอยู่เหมือนกันนะครับเขาทำเป็นลายเหมือนกับ เนี่ย ตรงนี้ปึ๊ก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 นะครับก็คือยึดเกาะได้ดีนะครับแต่ว่าใส่ไปเนี่ยนานๆเนี่ยตรงนี้ก็จะมีความสึกกร่อนได้นะครับมันก็อาจจะมีแนวโน้มที่ในอนาคตมันจะลื่นได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับซื้อใหม่ไม่ต้องรอให้มันบางบางนะครับอันนั้นก็นานเกินไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม เบอร์อย่างที่บอกว่าทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเริ่มที่เบอร์ตั้งแต่36นะครับถึง43เลย36ถึง43เลยนะครับ ในเรื่องของราคานะครับราคาตัวนี้เนี่ยราคาป้ายอยู่ที่คู่ละ328 บาทนะครับ คู่ละ328 บาทแต่วันนี้ครับร้านรองเท้าโอโซนของเรานะครับขอเสนอขายเพียงแค่คู่ละ220 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ220 บาทเพียงเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าราคานี้สมเหตุสมผลมากๆไม่ถูกเกินไปแล้วก็ไม่แพงเกินไปเรียกว่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับโอเคครับถ้าเกิดว่าใครสนใจรุ่นนี้นะครับก็ติดต่อมาทางช่องทางนี้เลยนะครับ Line Official ของทางร้านเรานะครับ @ozone88 หรือใครสะดวกทางช่องทาง Facebook นะครับก็ดูลิงก์ใน description ละกันนะครับสำหรับใครที่จะส่งด่วนนะก็เพียงแค่60 บาทจัดส่งด่วนทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางบวกเข้าไป100 บาทนะครับยิ่งซื้อหลายๆคู่ค่าจัดส่งก็จะถูกนะครับโอเคครับวันนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากทางร้านของเรานะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย